Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ใครอ่ะ
Happy birthday
Happy birthday
ขิงเหรอ
พ่อสวัสดีค่ะ Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you.
เป่าเลยเป่า
สุขสันต์วันเกิดนะลูกนะ
เป่า
เออเออเดี๋ยวล้มถึง สุขสันต์วันเกิดขอให้หลานอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนนะลูกนะ เรียนหนังสือเก่งๆ เป็นเด็กดีของพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
ว้ายอย่าเพิ่งดึงสิลูก
อืม
ได้กินแล้ว
ขอขิงพอ
ไปเอาถ้วยจานมาใส่